สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ หนูนริรัตน์จิตจำรูนค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ มาจากมหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงเหมรัตน์โพธิบัตรนะคะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐมนต์ชาติชัยแดงนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟองเบียร์ค่ะ มาจากมสามค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำถามกันเลยนะคะ เรามีความฝันแบบไหนในการใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนคะ
หนูคิดว่าการที่เรามาโรงเรียนเนี่ย แบบว่าไม่อยากให้มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อค่ะ แบบว่าหนูเชื่อว่าเด็กๆเด็กๆนักเรียนหลายๆคนนะคะ คิดว่าการมาโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อแล้วก็ไม่อยากจะมาใช่ไหมคะสำหรับสำหรับตัวหนูคิดว่าอยากให้มันเป็นสถานที่ที่เรามาหาความรู้จริงๆ แล้วเราสามารถ enjoy กับการเรียนได้ค่ะ
ในความฝันเหรอคะ คิดว่าการมาโรงเรียนเนี่ยอยากจะมาหาความรู้ในห้องเรียนแล้วก็นอกห้องเรียนค่ะ ในห้องเรียนก็อย่างเช่น ความรู้ทั่วไป เช่น สิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้ นอกห้องเรียนก็คืออยากจะไปหาเพื่อนใหม่ๆ คนที่ชอบอะไรเหมือนกับเรา แล้วก็เพื่อที่จะพาเราไปสู่ทางที่ดีค่ะ
เอ่อส่วนตัวหนูหนูอยากให้โรงเรียนนะคะเปิดกว้างเรื่องการเลือกวิชาเรียนมากขึ้นนะคะเหมือนแบบว่าบางทีสำหรับหนูอะหนูคิดว่าบางวิชามันยังไม่ค่อยจำเป็นนะคะแล้วก็เนื้อหาด้วยค่ะมันก็เลยแบบว่าทำให้การใช้ชีวิตของหนูมันแบบเอออันนี้มันยังไม่โอเคพออะค่ะ
อืมค่ะ ในด้านของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเนี่ย เราอยากผลักดันอุปกรณ์ไหนมากที่สุดคะแล้วเพราะอะไรคะ
หนูคิดว่าลิฟต์ค่ะเพราะว่าลิฟต์ที่โรงเรียนเราก็มีตั้งหลายตัวใช่ไหมคะแต่ว่าบางตัวมันก็แบบค้างแล้วบางทีมันก็ใช้ไม่ได้ค่ะ
ถ้าในเรื่องของเทคโนโลยีทุกคนก็จะรู้กันว่าโรงเรียนนี้เดินเข้ามาต้องสแกนหน้าใช่ไหมคะ อยากจะบอกว่าโรงเรียนเด็กเยอะแล้วสแกนหน้าสแกนไม่เคยติดเลยค่ะ พอสแกนไม่ติดก็โดนลดคะแนน ลดคะแนนเสร็จครูก็ไม่เคยเข้าใจว่าเอ้าเรามาเรียนนะ แต่ทำไมเราไม่มีสแกนหน้า ก็เลยอยากให้โรงเรียนปรับปรุงเรื่องตรงนี้ค่ะ ว่าแบบควรทำอย่างอื่นดีกว่าไหมที่แบบเรื่องสแกนหน้าแบบเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่าสแกนหน้าเด็กทุกคนก็ไม่ได้หน้าเดิมเหมือนกันตลอดไปใช่ไหมล่ะคะ
หนูคิดว่าอาจจะเป็นเรื่องอุปกรณ์การสอนค่ะ เพราะว่าหนูมองเห็นปัญหาในห้องหนูเองค่ะว่าบางทีเนี่ยโทรทัศน์ไม่สามารถเชื่อมต่อกับเอ่อไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือสื่อสารอะไรก็ตามที่เป็นสื่อการสอนได้ค่ะ
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่เคยจัดมาในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย เราชอบกิจกรรมไหนมากที่สุดเพราะอะไรคะ
ชอบตลาดนัดสีเขียวค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่ทำให้เด็กนักเรียนหลายๆคนได้ออกมาลองทำในสิ่งที่อยากทำหรือว่าได้ลองทำธุรกิจเล็กๆที่ใช้ได้ในโรงเรียนค่ะ
ส่วนตัวหนูหนูคิดว่าเป็น Open House อะค่ะเพราะว่ามีการหลากหลายโรงเรียนมาหาที่โรงเรียนเราใช่ไหมคะแล้วก็มีการพูดคุยเกิดขึ้นอย่างเช่นหนูหนูก็เคยไปช่วยคุณครูที่ปรึกษาเปิดบูธมาค่ะหนูก็เลยคิดว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบว่าดีค่ะ
พวกเราในฐานะนักเรียนหลายคนเนี่ยสนใจในด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือใหญ พวกเราคิดยังไงกับเด็กๆเหล่านี้และอยากผลักดันเขาไปในทางไหนให้มากที่สุดคะ
สำหรับส่วนตัวคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะกับคนที่คิดว่าอยากจะทำธุรกิจเพราะว่าส่วนตัวหนูก็ช่วยพ่อแม่ทำธุรกิจด้วยค่ะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับการคิดถึงแม้เราจะคิดแต่เราไม่ลงมือทำก็ยังดีที่เราคิดได้ค่ะถือว่าเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของความฝันในอนาคตค่ะ
คิดว่าก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะที่แบบว่าเรามีความฝันอย่างหนึ่งที่เราอยากจะทำใช่ไหมคะแล้วก็อยากให้สู้ๆแล้วก็อย่าเพิ่งท้อในวันที่เรารู้สึกเหนื่อยก็อยากให้เติมกำลังใจให้ตัวเองเยอะๆค่ะพรุ่งนี้ยังมีสิ่งที่เราได้ทำให้ทำได้ดีอีกเยอะเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวพวกหนูก็มีการคิดนะคะเราพวกหนูก็คิดว่าอยากให้แบบมีเพจอะค่ะของโรงเรียนเปิดกว้างเรื่องการที่กระจายบอกว่านักเรียนคนนี้กำลังทำแบบนี้อยู่แล้วก็อยากให้เขาสนับสนุนนะคะ
ในฐานะที่พวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนมต้นแล้ว พวกเรามีความฝันและความคาดหวังแล้วหรือยังคะ หากว่ายังไม่มีเนี่ยคิดว่าพวกเราสามารถคาดหวังอะไรจากสภานักเรียนปีนี้ได้บ้างคะ
ก็อยากให้สภาทำสิ่งที่ตอนนี้มันมีปัญหาแล้วก็แก้ไขให้แบบว่ามันดีขึ้นได้ค่ะแล้วก็อยากให้แบบลองทำอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านกิจกรรมหรือด้านการเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
หนูอะค่ะแบบกำลังคิดที่จะบางทีก็อยากเปิดชุมนุมอะค่ะเหมือนหนูเองก็กับเพื่อนก็รับดูดวงอะค่ะเลยอยากให้พวกพี่ลองมาอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็คิดว่าสิ่งที่อยากคาดหวังก็คืออยากเปลี่ยนโรงเรียนนี้ให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ
ด้านสาธารณสุขความสะอาดเนี่ยพวกเรามีความคิดเห็นอย่างไรกับระบบสาธารณสุขในโรงเรียนของพวกเราแห่งนี้บ้างคะ
ก็คิดว่าบางส่วนก็มีส่วนที่โอเคแล้วค่ะแต่ว่าบางส่วนเนี่ยหนูก็ยังเห็นว่ายังมีขยะหรือสิ่งสกปรกอยู่ตามพวกทางเดินห้องน้ำอ่าหรือว่าห้องเรียนอ่ะประมาณนี้ค่ะอยากให้แก้ให้มันสะอาดขึ้นประมาณนี้ค่ะ
หลักๆเลยที่ทุกคนใช้กันก็จะมีห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีโรงอาหาร แล้วก็จะมีพวกทางเดินค่ะ ที่อยากให้ปรับปรุงคือเรื่องทางเดินค่ะ
ความฝันในการเป็นอาชีพที่เราอยากเป็นในอนาคตเนี่ยคิดว่าสามารถเริ่มได้จากในรั้วโรงเรียนเลยหรือไม่คะเพราะอะไร
หนูคิดว่าก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าส่วนมากควรเปิดโอกาสให้ไปหานอกโรงเรียนค่ะเพราะว่ามันต้องลงมือทำก่อนค่ะ
คิดว่าสามารถเริ่มได้ค่ะถ้าเกิดว่าโรงเรียนมีพื้นที่ให้เราได้เรียนรู้และแสดงออกหลายๆอย่างมากพอค่ะ
คิดว่าใช่ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะว่าสภาพสังคมค่ะ
ขอ contact ทิ้งไว้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ N O N G M E A W K R U B ค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากทิ้ง contact ไว้หน่อยค่ะ
ตรงนี้เลยนะคะ W A V E เอ่อ B E E R ค่ะ
อุ๊ยเด็ก มันยาวมากเลยนะ บอกจะเอ่อ T X N underscore แล้วก็ H A E X X underscore underscore แล้วก็เลขแปดค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ